ถ้าท่านนะฮะเป็นเจ้าของรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถเก๋งนะฮะรถกระบะนะครับแล้วก็เป็นผู้ประกอบการนะหรือเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับที่กำลังมองหาช่องทางในการจะทำรีไฟแนนซ์นะหรือต้องการเงินเนี่ยมาเพิ่มสภาพคล่องให้กับธุรกิจของท่านครับวันนี้เถ้าแก่ MAI นะขออนุญาตนำข้อมูลดีๆนะครับ จากสถาบันการเงินเป็นสินเชื่อเพื่อรถยนต์นะครับจาก ของสินเชื่อไชโยจาก SCB มาแชร์มารีวิวมาลองแนะนำให้กับทุกท่านนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในยุคปัจจุบันนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มสภาพคล่องให้กับธุรกิจของท่านเองเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในส่วนของสินเชื่อไชโยเนี่ย มันมีดีอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ และสำหรับท่านที่สนใจนะครับที่ท่านมีรถอยู่นะครับรถเก๋งรถกระบะหรือรถตู้ก็ดีนะครับท่านอยากจะขอสินเชื่อกับทางไชโยนะครับใต้คลิปนี้นะใต้ลิงก์นี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับท่านก็ไปลงทะเบียนได้เลยนะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อ ท่านไปเองนะครับเบื้องต้นท่านให้ข้อมูลกับทาง ของ หน่วยงานที่ดูแลเรื่องของตัวสินเชื่อให้ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ แจ้งชื่อนะครับใส่ชื่อนะนามสกุลนะครับจังหวัดของท่านนะเบอร์โทรติดต่อนะครับอันนี้เบอร์ต้องชัดนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ติดต่อไปนะครับทางเถ้าแก่ MAI ผมเองเนี่ยมีหน้าที่แค่รีวิวนะครับและก็นำเสนอข้อมูลให้กับทุกท่านนะครับส่วนกระบวนการในการตัดสินใจต่างๆนะครับว่าท่านจะผ่านหรือไม่ผ่านทั้งหมดเนี่ยเป็นหน้าที่ของทางแบงก์ของทางธนาคารเขานะครับเราแค่รีวิวนะครับแจ้งชื่อแจ้งนามสกุลนะฮะแจ้งจังหวัดเบอร์โทรนะครับอีเมล LINE ID นะครับแล้วก็รถของท่านเนี่ยรถยี่ห้ออะไรนะครับท่านก็กรอกไปนะฮะรุ่นอะไรครับรถปีไหนเป็นคศนะเป็นคริสตศักราชนะครับและยอดที่ต้องการขอสินเชื่อท่านอยากได้ยอดเท่าไหร่นะครับท่านก็ระบุไปนะครับเสร็จแล้วท่านก็กดยินยอมนะกดยินยอมตรงนี้นะครับแล้วก็กดส่งข้อมูลอันนี้เบื้องต้นนะครับในการที่จะสมัครขอสินเชื่อนะครับคราวนี้ครับมาดูรายละเอียดของตัวสินเชื่อตัวนี้นิดนึงครับว่าสินเชื่อไชโยเนี่ยสินเชื่อรถยนต์ไชโยเนี่ยนะครับมันมีความพิเศษยังไงพิเศษก็คือได้รับสิทธิ์ผ่อนนะพักผ่อนเนี่ยพักผ่อนก็คือยังไม่ผ่อนก่อน มาแล้วก็เอาเงินไปใช้ก่อนคือ2เดือนแรกเนี่ยไม่ต้องผ่อนนะครับ นับตั้งแต่วันทำสัญญาทันทีนะครับแล้วก็เริ่มชำระในเดือนที่2นะครับพร้อมรับฟรีเขามีฟรีให้ด้วยนะครับในส่วนได้เป็นประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตู้นะรถเก๋งหรือรถกระบะนะครับ ความพิเศษเพิ่มก็อีกครับก็คือรับเงินเต็มๆผ่อนต่ำสุดๆไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันนะครับไม่เช็คในส่วนของที่เป็นเครดิตบูโรนะครับสินเชื่อรถเก๋งนะฮะรถกระบะรถตู้รถบรรทุก ทุกประเภทนะครับ สมัครได้ง่ายนะ ได้ทุกอาชีพนะครับ รับรีไฟแนนซ์ทุกสถาบันการเงินนะคำว่ารีไฟแนนซ์ท่านอาจจะไปติดอยู่ที่แบงก์อื่น หรือสถาบันการเงินอื่น ท่านก็สามารถโยกนะครับ เพื่อมาปิดบัญชีนะครับ แล้วก็รับดอกเบี้ยที่มัน ต่ำลงนะครับ ก็ปิดยอดซะนะครับ ก็สามารถทำได้มาทำที่ไชโยได้นะครับ ก็แบ่งเป็นนะสินเชื่อที่เป็นรถเก๋งรถตู้นะครับรถกระบะแล้วก็สินเชื่อรถบรรทุกนะครับ คราวนี้เรามาดูแบรนด์กันนิดนึงนะครับ มันก็มีข้อจำกัดในส่วนของที่เป็นอายุของรถละกันเนาะนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีในเรื่องของตัวสภาพต่างๆนะครับ แบรนด์นะแบรนด์กรณีที่เป็นแบรนด์นะครับ ที่เป็นรถกระบะนะครับ แล้วก็รถเก๋งถ้าเป็นยี่ห้อ Toyota Honda Isuzu เนี่ยนะครับ อายุต้องไม่เกิน 23 ปีก็คืออายุรถนะฮะอายุรถต้องไม่เกิน 23 ปีนะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นๆครับ ไม่ว่าเป็น Mazda นะครับ Suzuki Benz ครับ Mitsu ครับ ตัว MG นะครับ BMW ครับ Nissan Ford นะอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับอายุไม่เกิน 18 ปี อันนี้คืออายุรถนะครับ ไม่ใช่อายุของคนที่จะกู้นะครับ ส่วนแบรนด์อื่นๆ ยี่ห้ออื่นๆ ก็ไม่เกิน 12 ปีนะนั้นกรณีที่เป็น รถเก๋งรถกระบะรถตู้นะครับกรณีที่เป็นรถบรรทุกครับรถบรรทุกกรณีที่เป็นยี่ห้อฮุนไดนะแล้วก็ตัว Isuzu เนี่ยก็ไม่เกิน 25 ปีนะฮะอายุรถนะครับกรณีที่เป็นของฟูโซนะครับนิสสันนะฮะแล้วก็สกาเนียนะครับอันนี้ก็ไม่เกิน 20 ปีครับส่วนแบรนด์อื่นๆก็ไม่เกิน 15 ปีนะครับท่านก็ลองดูนะว่าท่านเนี่ยมีรถยี่ห้ออะไรอยู่นะใช้รถยี่ห้ออะไรอยู่ อยากจะรีไฟแนนซ์นะครับหรืออยากจะ นำรถมาเข้าไฟแนนซ์เพื่อนำเงินไปเสริมสภาพคล่องธุรกิจหรือเอาไปใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถเข้าได้นะครับก็เป็นลักษณะของการจำนำนะจำนำลักษณะของจำนำเล่มนะครับเอกสารที่ท่านจำเป็นต้องใช้นะครับ1ก็คือบัตรประชาชนนะบัตรประชาชนแล้วก็เล่มทะเบียนนะครับเอกสารแสดงรายได้แล้วก็ในเรื่องของสมุดบัญชีธนาคารนะครับคุณสมบัติของคนที่จะกู้ก็คือเป็นคนสัญชาติไทยนะครับแล้วก็อายุ 20-65 ปีครับสมัครได้ทุกอาชีพนะขอเพียงท่านมีรถแล้วก็เป็นเจ้าของรถนะครับ กรณีที่การทำ รีไฟแนนซ์นะครับก็คือโยกนะปิดบัญชีจากในส่วนของสถาบันการเงินอื่นครับท่านต้องเตรียมสิ่งต่อไปนี้ครับ ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนรถนะครับสำเนาทะเบียนบ้านนะเอกสารแสดงรายได้นะครับสัญญานะอันนี้สำคัญนะสัญญาไฟแนนซ์เดิมนะท่านไปติดอยู่กับแบงก์ไหนสถาบันการเงินไหนเอาสัญญานั้นมาด้วยนะครับใบเสร็จ แสดงค่างวดงวดล่าสุดที่ท่านจ่ายไปนะครับ ยอดปิด บัญชีเดิมไฟแนนซ์เดิมเท่าไหร่อันนี้มันก็อยู่ในสัญญาอยู่แล้วนะครับก็นำตรงนี้มานะครับท่านก็ได้ดอกเบี้ยลดลงเนาะนะครับคุณสมบัติของคนที่จะขอสินเชื่อตัวนี้ครับก็คือเป็นคนสัญชาติไทยนะฮะอายุ 20-65 ปีนะครับสมัครได้ทุกอาชีพนะครับง่ายๆเพียงแค่3ขั้นตอนนะฮะอันนี้เขาก็ให้ข้อมูลมาอย่างนี้นะครับส่วนจริงๆแล้วจะ25นาทีไหมก็ต้องไปลองดูนะครับผมเองก็ยังไม่ ได้ไปลองนะครับ ทำยังไงบ้างนะครับหนึ่งก็คือ ขับรถมาเข้าในสาขาที่ใกล้ที่สุดแต่เบื้องต้นเนี่ยท่านลงทะเบียนไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวก็โทรไปนะครับก็เอารถมาเข้าในสาขาที่ใกล้ที่สุดครับหลังนั้นครับก็นำบัตรประชาชนเล่มทะเบียนตัวจริงนะครับยื่นขอสินเชื่อนะครับหลังจากท่านลงทะเบียนไว้ก่อนแล้วนะท่านต้องลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับและเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อไปอย่างนั้นเขาก็เชิญท่านนำรถเข้ามาที่ศูนย์เลยนะครับขั้นตอนที่3ครับก็คือรอสบายๆนะภายใน29นาทีได้เงินทันใจไชโยนะฮะนะฮะเพราะฉะนั้นลงทะเบียนไว้ถ้าท่านอยากได้ สินเชื่อนะครับไม่ว่าเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้หรือรถบรรทุกนะครับนะตามเงื่อนไขที่ผมว่าไปเมื่อกี้เนาะนะครับ เอาละมาดูกันต่อนะครับผ่อนง่ายนะผ่อนได้หลายวิธีนะครับชำระค่างวดเนี่ยเป็นแบบรายเดือนครับสามารถผ่อนได้ภายในเดือนครับโดยยอดผ่อนทั้งหมดเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่ายอดที่ต้องจ่ายรายเดือนนะครับเช่น ค่างวดที่ต้องจ่าย 1,000 บาทครับทุกวันที่30ของเดือนก็สามารถทยอยจ่ายนะครับ วันละ200ก็ได้นะครับในวันที่3นะครับวันที่15หรือวันที่5วันที่30ก็ได้เห็นไหมแบ่งจ่ายได้นะแบ่งจ่ายได้ทั้ง3งวดนะครับ จ่ายมากกว่าค่างวดที่กำหนดได้นะครับก็สินเชื่อจะเป็นแบบลดต้นลดดอกนะครับไม่ได้เป็นแฟลตเรทนะไม่ได้คงที่แล้วมันก็จะลดต้นลดดอกนะครับ สามารถชำระเงินได้หลายช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะไปที่สาขาของไชโยนะหรือธนาคาร SCB นะครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ตรงนี้นะครับไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสก็สามารถทำได้นะครับไปจ่ายที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นนะครับไปจ่ายที่โลตัสบิ๊กซีเดอะมอลล์สามารถทำได้นะครับ นอกนั้นครับก็จะได้บัตรลักษณะของที่บัตรเงินไชโยนะครับก็เป็นการจ่ายเงินต้น ไปแล้วเท่าไหร่ก็จะกดเพิ่มได้เท่านั้นนะครับคุณกู้เขาก็จะได้บัตรไปด้วยสมมติคุณกู้100,000นะฮะแล้วคุณจ่ายไปแล้ว 20,000 นะครับบัตรในวงเงินคุณก็สามารถเอาบัตรวงเงิน 20,000 ที่คุณจ่ายไปเนี่ยสามารถกดได้นะครับ ค่างวดก็ยังเท่าเดิมนะครับไม่ต้องยื่นเอกสารเพิ่มนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมกดฟรีทุกตู้ ATM ทั่วประเทศนะครับแล้วก็รับบัตรได้ทันทีมีระบบความปลอดภัยสูงนะครับนี่เหมือนกับว่าเราก็ได้บัตรแคชบัตรเงินสดไปด้วยนะครับในส่วนของที่เป็น สินเชื่อนะครับ โอเคนะฮะก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับสินเชื่อของไชโยนะครับก็ลองดูนะครับมาลองดูเป็นทางเลือกสำหรับท่านที่มีรถอยู่นะครับไม่ว่าเป็นรถตู้นะครับรถเก๋งรถกระบะหรือรถบรรทุก อยากจะเพิ่มสภาพคล่องนะครับหรืออยากจะรีไฟแนนซ์นะครับก็สามารถนำรถไป ที่ไชโยได้นะครับแล้วก็ท่านลงทะเบียนไว้ก่อนนะลงทะเบียนจากลิงก์ใต้คลิปด้านล่างเนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อไปเพื่อสอบถามข้อมูลนะครับว่าท่านที่ให้มาเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็นัดแนะเพื่อที่จะนำรถของเข้ารถของท่านนะครับส่งเอกสารนะครับต่างๆนะครับก็ลองดูครับ แล้วก็ที่สำคัญครับฝากกด Subscribe ช่องเถ้าแก่ MAI ไว้ด้วยนะครับเราจะได้เรียนรู้เรื่องของการตลาดนะเรื่องการทำธุรกิจเรื่องของการลงทุนรวมถึงแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับสินเชื่อต่างๆด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีเงินใช้แล้วก็ ได้เงินสินเชื่อนะครับไปเพิ่มสภาพคล่องให้กับธุรกิจของท่านได้นำไปใช้กันทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ